สวัสดีครับ อยู่กันที่
ควนธง
ควนธงนะครับ โอ้โห มันสูงจริงๆครับ มันสูงจริงๆผมมามอเตอร์ไซค์ครับ
จริงว่า
วันนี้ survey เส้นทางการปั่นในวันพรุ่งนี้นะครับ ขึ้นไม่ไหวครับ ต้องลง มาด้วยกัน3คนต้องลงนะครับ เพราะว่ารถขึ้นไม่ไหวจริงๆครับ เพราะฉะนั้นต้อง คิดหนักเลยทีเดียวนะครับสำหรับ นักปั่นที่จะปั่นในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ ปึ๊บนู่นมอเตอร์ไซค์ครับ นี่น้องโมเดลครับ จะมาดูเส้นทางด้วยนะครับ นี่ มันชันจริงๆครับ นี่ท่านดูสิครับ ปึ๊บโอ้โห ถ้าคิดเป็นองศาเนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆครับ มอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ไหวนะครับเมื่อกี้ต้องลง
อาจจะนำยี่บ้านนี่ป่ะ
เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ว่าใครจะขึ้น ควนธงได้ มาติดตามชมกันนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จจากตรงนี้มันจะขึ้นต่ออีกนะครับ นี่ขึ้นต่ออีก เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะมีใครปั่นถึงบ้างครับ สวัสดีครับ